แถวจัด
เที่ยวจับ
ทั้งหมดกุ้ง ขวาหันโอ้จีก็พักเนื้อหรือก็ พักเนื้อหรือก็ ขวาหัน ตี เออซ้ายหัน แล้วก็ใช้ตอนนี้ไอ้แบบเค้กก็ ไอ้กูให้ไอ้แบบจ่อก็แค่ลาตอนนี้ลาตอนนี้เทปปอดตอนนี้ใช้ก็ตาไปไปต่อทอกกันกุ้ง แถวจัด ซ้ายหัน ขวาหัน หัน ขวาหัน ขวาหัน กลับหลังหัน
ขอแค่ขอคอยงองูจอจอสอเสือสอฟันเงงอเรือเล็กตาตา เจ เออูเจจอฮอเฮือน
Nhỏ gần nhá gì hả?
ฮอเฮือนจะเย้าใจหมก
Cha hả?
ใจนอหมก
Cha hả? Cái gì tao tôi lo nó khăng cái tao hay cha.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบสอง
แปดเก้าเจ็ดสิบห้าสิบหก
เพราะมันต้องใช้ที่โฉใช้ไรทำต่อ
จะจิตสีนี่มาสีđóสี่สี่ห้าสี่หกเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเก้า